รื่องนี้ยังคงตามกันต่อนะดูเหมือนว่าไม่จบง่ายแล้วแหละมีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะกรณีที่มีหญิงสาวคนหนึ่งที่บอกว่าเธอเป็นผู้เสียหาย
อืม
มาร้องกับสื่อรวมถึงไปแจ้งความกับตำรวจสน.พระโขนงด้วยนะคะบอกว่าเมียของอดีตบิ๊กตำรวจนายหนึ่งแอบไปมีเป็นชู้กับสามีของเธอ
แอบแซบกับว่าที่กำลังจะเป็นกำลังจะแต่งงานอ่ะพูดอย่างนี้
เออแต่ว่าจริงๆเขาใน
อยู่กินฉันสามีภรรยา
ใช่แล้วเขาใช้คำว่าสามีเลยนะในใบแจ้งความ
แล้วไม่พอ อะไรหายอีก
แถมยังขโมยทองน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบบาทของเธอไปด้วย
และเงินสดอีก
หกแสนบาทเอาไปทั้งๆที่คือนั่นเธอบอกว่ามันเป็นสินสอดที่จะใช้แต่งงาน
ปรากฏเรื่องนี้สืบไปสืบมาโอ้โหมันลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน
โอ้ ตายแล้ว ในห้องคอนโดแห่งนั้นเนี่ยกลับว่ามีเงินสดอีกมากมายทีเดียวที่ว่ากันว่าหญิงสาวที่เป็นเมียของอดีตบิ๊กตรนี่แหละค่ะนำมาฝากไว้ที่ห้องของสามีของเธอด้วยที่หลายคนสงสัยว่าทำไมเธอต้องออกมาแฉทำไมที่พูดทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่เธอยืนยันกับผู้สื่อข่าวของเราเลยนะว่าสิ่งที่ออกมาแฉทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงและมีข้อมูลจริงด้วยเธอมีพยานหลักฐานลองฟังเสียงเธออีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีจริงแน่นอนค่ะ ไม่มีใครจะเอาชีวิตหน้าที่การงาน แล้วก็หน้าตาชื่อเสียงตัวเองมาแลกกับเงินแค่ ห้าหก ล้าน เงินแค่นี้พี่หาได้แป๊บเดียวก็หาได้ค่ะ เพราะพี่ทำธุรกิจค่ะ ให้เอาของมาคืน ของกับเงินเอามาคืน ถ้าไม่เอามาคืนอ่ะ อย่าอย่ามาหาว่าเป็นคนใจร้ายค่ะ เพราะหลังจากนี้ก็จะร้ายจริง ๆ แล้วค่ะ เพราะว่าให้เวลามาตั้งสองเดือนกว่าแล้วค่ะ
บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่าแต่ว่านี่เป็นคำยืนยันจากผู้เสียหายเองเลยนะบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงกรณีที่เมียอดีตบิ๊กตำรวจคนดังแอบไปคบชู้กับผัวของเธอมานานหลายปีแล้วเพราะว่าทั้งคู่จริงๆแล้วก็เคยเป็นแฟนกันมาก่อนแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายไปมีครอบครัวก็ทำให้เธอเนี่ย ไม่ระแคะระคายเลยจนกระทั่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพิ่งจะผิดสังเกตในความสัมพันธ์ของทั้งคู่เหมือนที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้นะคะทางผู้เสียหายเนี่ยต้องบอกว่าจับได้ขนังคาเขาตอนกลางปีหกเจ็ดนี้แหละก็ขอให้ทั้งคู่เนี่ยเลิกกันได้ไหมจบความสัมพันธ์กันได้ไหมเธอเองก็อโหสิกรรมให้แต่สุดท้ายเนี่ยดันไม่จบนะสิเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาหลานชายของเธอไปเห็นผู้หญิงคนนี้มาที่คอนโดมิเนียมแถวสุขุมวิทร้อยเอ็ดเนี่ยแหละค่ะก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเข้าไปในห้องของเธอใช้คีย์การ์ดแล้วก็กุญแจเข้าไปห้องได้ยังไงแล้วก็มีการนำทรัพย์สินของเธอออกมาด้วยก็เลยนำมาซึ่งการแฉพฤติกรรมฉาวในครั้งนี้ค่ะ
ไม่รู้ใครเฉาใครแล้วล่ะทีเนี้ยงานนี้มันไปกันใหญ่เลยเถิดแล้วคุณผู้ชมยิ่งขุดยิ่งเจอ โซเชียลนี้เห็นเล่นกันเมื่อคืนนี้เรื่องของ
นี่ถุง
ถุงกระสอบ หรือที่เรียกกันว่าถุงสำเพ็งสีรุ้ง อยู่ในคอนโดของทางผู้เสียหายซึ่งทางผู้เสียหายหลังไมค์ให้ทางทีมข่าวฟังว่าเป็นถุงที่มีอดีตบิ๊กตำรวจ เอามาวางไว้เอามาตอนไหนไม่รู้นะเธอก็ไม่รู้แต่เปิดดูแล้วตกใจเงินเป็นมัดๆเป็นปึกๆอยู่เต็มถุงเลย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผู้เสียหายนำข้อมูลหลักฐานต่างๆที่มีไปแจ้งความแล้ว ทางตำรวจชุดสืบสวนสน.พระโขนงกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เลยเข้าไปตรวจสอบ เห็นตอนแรกบอกใครจะไปนะแต่ท่านให้ลูกน้องกันไปท่านก็ไปใช่ไหมไปดูที่ชั้นเจ็ดจริงๆเรื่องราวมันสลับซับซ้อนนะเรื่องชั้นเนี่ย
อืม
คุณสจีอันนี้เราพูดได้ไหมเรื่องชั้นสี่กับชั้นเจ็ดเนี่ย
คือมันมีข้อมูลที่มีการขุดคุยขึ้นมาบอกว่าจริงๆแล้วเมียของอดีตบิ๊กตรท่านนี้เนี่ยก็มีห้องพักอยู่ที่คอนโดแห่งนี้อยู่ที่ชั้นสี่
อ่า
แต่เหตุใดถึงเอาถุงสีรุ้งเนี่ยไปฝากไว้ที่ชั้นเจ็ดล่ะ
ซึ่งเขาก็เลย เข้าใจว่ามันเป็นการยักย้ายถ่ายเทในบางคดีในบางเรื่องที่ตอนนี้กำลังเข้าไปพัวพันอยู่ด้วยหรือเปล่าก็คือพยายามจะไม่ให้อยู่ที่ห้องตัวเองเอามาอยู่ห้องนี้และพอทางผู้เสียหายไปเห็นเขาก็ตกใจว่ามันไม่ใช่ทรัพย์สินของฉันแต่มันมาอยู่ในห้องฉันได้อย่างไร
ค่ะ อืม
คราวนี้ทางตำรวจเขาเข้าไปละเข้าไปดูในห้องนี้ถูกไหมไปตรวจพิสูจน์ว่าในถุงสีรุ้งมันมีอะไรบ้างมันมีลายนิ้วมือใครบ้างมันมีเส้นผมใครติดบ้างแล้วก็ตรวจหลักฐานต่างๆภายในห้องไปแล้ว
ค่ะ อืมแล้วก็มีการจำลองด้วยนะนำถุงสีรุ้งมาวางที่เดิมเพื่อที่จะให้ทางผู้เสียหายชี้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็เปรียบเทียบไซส์ว่าถุงเนี่ยมันใหญ่มากน้อยขนาดไหนแล้วทางผู้เสียหายที่มีการยืนยันว่าเนี่ยในถุงเนี่ยมันมีเงินเป็นปึกๆเลยนะแล้วทีนี้ถ้าประเมินด้วยสายตาว่าเงินในถุงเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านบาทว่ากันว่านะ
อ่า สามร้อยล้าน
แต่ไม่รู้จริงไม่จริงแต่คุณผู้ชมถ้าหากว่ามันมีเต็มถุงแบบที่ทางเธอให้การแบบนั้นน่ะ
เมื่อวานนี้เราก็พูดไปแล้วถูกไหมว่าเรื่องราวทั้งหมดสิ่งสำคัญที่ตำรวจก็ยังบอกกับเราก็คือที่มาอันนี้เอาแค่ของเก่าคือทองก่อนทองกับเงินสดหกแสน
ค่ะ
ซึ่งสืบไปสืบมา ไม่รู้เรื่องนี้จะโอละพ่อหรือเปล่านะเรื่องว่าเงินกับทองเป็นของคนที่กำลังจะแต่งงานด้วยหรือเปล่า
คือคุณผู้ชมคือคดีลักทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นอีกคดีหนึ่งนะที่ทางผู้เสียหายเขาประสงค์ที่จะดำเนินคดีแจ้งความเพราะเธอรู้สึกว่าทรัพย์สินที่ทางผู้ที่ถูกกล่าวหาเอาไปเป็นทรัพย์สินของเธอในเมื่อคุณบุกรุกเข้ามาในห้องฉันและเอาของของฉันไปฉันก็ต้องดำเนินคดี
อืม อ่า อ่า
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีการเคลียร์กันก่อนหน้านี้แล้วนะแต่เรื่องก็ไม่จบจนกระทั่งบานปลายนะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดสิงหาคมใช่ไหมแต่ว่ามีการแจ้งความเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางตำรวจเนี่ยก็บอกให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาแจ้งความแล้วก็พาไปที่ห้องพักได้ไหมจะไปตรวจพิสูจน์หาหลักฐานโดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แต่ว่าผ่านไปสองวันเพิ่งจะได้เข้าไปเมื่อวานนี้นี่เองนะคะทีนี้คุณผู้ชมคะนี่เป็นคดีลักทรัพย์แต่ว่าพอเห็นทรัพย์สินที่ทางผู้เสียหายเขายืนยันนะว่ามีเงินอยู่ในถุงสีลุ้งจริงๆ
ครับ อ๋อ
อันนี้มันเริ่มเอ๊ะเอ๊ะยังไงแปลกๆแล้วนะ
มันเกี่ยวโยงไปถึงคดีที่ทางปปงมีมติยึดทรัพย์บิ๊กตำรวจกับเมียหรือเปล่าเพราะว่าอันนั้นหกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยอายัดเงินในบัญชีไปสามรายการประมาณสัก
ค่ะ อืม ใช่
สี่แสนแปดหมื่นเป็นการชั่วคราวดังนั้นเดี๋ยวต้องพิสูจน์ทราบก่อนว่าก่อนหน้านี้มีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินบางส่วนด้วยหรือไม่พูดง่ายๆไอ้เงินกับทองที่อยู่ในห้องแล้วเข้าใจว่าเป็นของผัวเตรียมจะใช้สินสอดแต่งงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สรุปใช่ของผัวไหม
อ่า
หรือไม่ใช่ของผัวหรือผัวร่วมกับเมียอดีตบิ๊กตำรวจยักย้ายเงินจากชั้นนั้นมาไว้ชั้นนี้หรือเปล่าแล้วเข้าใจผิดคิดไปเองว่าเป็นเงินที่ผัวเตรียมไว้ใช้สินสอดหรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวต้องเคลียร์กันถูกไหมเพราะว่ามันพัวพันอีนุงตุงนางหลายคดี ล่าสุดเห็นมีเพจดังออกมาเผยข้อมูลเขียนว่ายังไง
ค่ะ เขียนบอกว่าลุ้นคดีดังยื่นคำร้องต่อศาลพิจารณาออกหมายจับเมียอดีตนายตำรวจในความผิดลักทรัพย์และบุกรุกนะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมนี่เป็นการคาดการณ์ของเพจดาวแปดแฉกนะแต่ว่าบางคนว่าเอ๊ะมันเกินไปหรือเปล่านี่เป็นคดีลักทรัพย์นะต้องออกหมายจับเลยเหรอกรณีแบบนี้ผู้ที่ถูกกล่าวหามีหน้ามีตาในสังคมแค่คุณออกหมายเรียกเชิญมาให้ข้อมูล
อืม
อะไรก็แล้วแต่ก็ได้นะซึ่งตรงนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันแต่ที่แน่ๆมีความเป็นไปได้ว่าผู้ถูกกล่าวหาอาจจะมายืนยันตัวตนมาพร้อมกับทนายก็ได้รอดูช่วงบ่ายวันนี้อาจจะมีความคืบหน้าขณะเดียวกันค่ะนักข่าวของเราก็พยายามที่จะโทรศัพท์ไปหาบิ๊กตำรวจนายนี้ค่ะเพื่อที่จะสอบถามข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่โทรนะไงโทรไม่ได้เลยไม่ติด
เอาอีก อ่ะติดต่อได้ไหม แล้วเมียล่ะไม่ต้องพูดถึงเลย
ติดต่อไม่ได้คุณผู้ชมคะ
เมียนี่ก็ติดต่อไม่ได้แต่คุณสจีก็ไปขุดมาเพิ่มอีก
ไม่ใช่ดิฉันสิมันก็มีคนเนี่ยไปขุดคุย
ว่าตัวผู้เสียหาย
จริงๆแล้วที่ออกมาร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยจริงๆก็ ประวัติที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาไปขุดคุยปรากฏว่าทางผู้เสียหายหญิงคนนี้เนี่ยเคยต้องคดีฉ้อโกงสามคดีค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยสองคดีนะคะในพื้นที่ของสภ.สามพรานแล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหมือนกันในพื้นที่ของสภ.สังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนะคะรวมถึงเมื่อปี ห้าสิบ คดีฉ้อโกงตอนนั้นที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์จังหวัดปทุมธานีนะคะ
แล้วเขาระบุเอาไว้ว่าเป็นตัวการเลยเหรอ
เออเขาก็
เขียนว่าเป็นตัวการ
แต่ว่าคดีนี้คุณผู้ชมคะฉ้อโกงเนี่ยคดีอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะเพราะว่ามันตั้งนานแล้วตั้งแต่ปี ห้าสิบ ต่อเนื่องมาปี หกหก เนี่ยก็ต้องดูว่าคดีนี้มันสิ้นสุดแล้วมีการเคลียร์กันจบหรือว่ามีการเข้าใจผิดอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้น่ะคือเราไม่ทราบว่ามันจบแล้วจริงหรือไม่นะคะแต่ว่ามีการขุดคุยขึ้นมาตรงนี้แต่ต้องแยกแยะคุณผู้ชมคะเพราะว่าคดีที่ลักทรัพย์
อ๋อ อ๋อ
อันนั้นก็เป็นอีกคดีหนึ่ง
ต่างกรรมต่างวาระคนละเรื่องคนละเคสคนละคดีกันเดี๋ยวก็ไล่ไปพิจารณากันไปตามนั้น
อืม อืมค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ